สวัสดีครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยนะครับภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์ทั้งในรูปแบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับโดยสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับสาขาวัดราชนัดดานะครับนายกสมาคมท่านอาจารย์พินโยพงษ์เจริญนะครับนี่ก็ผมเองก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นอาจารย์ประจำนะสอนในวิชาโหราศาสตร์ไทยของสมาคมนะครับแล้วก็ หลักสูตรนี้ อำนวยการสอนโดยท่านอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับก็ทั้งในรูปแบบทั้งชั้นเรียนและออนไลน์นะครับก็ ตอนนี้ก็ออนไลน์ 100% แหละนะครับ 063-241-5693 ติดต่อได้นะครับหลักสูตรโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้น 6 เดือนนะครับเดือนละ 1,000 บาทจ่ายเป็นรายเดือนนะครับทุกวันพุธครับเวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาหลักสูตรโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์สำหรับผู้ที่มีความรู้ทฤษฎีเบื้องต้นไปแล้วนะครับ คนที่รู้เรื่องดวงชะตาแล้วนะครับเดือนละ 1,000 บาททุกวันพุธนะต่อกันเลยนะครับ 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะครับใครที่เลือกเบื้องต้นเนี่ยแนะนำให้เรียนหลักสูตรเดียวพอนะครับไม่ต้องข้ามขั้นเดี๋ยวจะงงเนาะ แต่คนที่รู้แล้วเนี่ยสามารถเรียนได้ทั้ง2คอร์สก็คือกลับมาปูพื้นฐานก็ได้นะครับแล้วก็ต่อยอดพยากรณ์ก็ได้แต่ท่านต้องมีความรู้มาแล้วเนาะเริ่มวันพุธที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 ครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนัดดาราม 063-241-5693 ติดต่อทางนี้นะครับคุยรายละเอียดกันอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ณตรงนี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพฤษภครับโชคลาภวันที่ 17 มกราคม 2565 นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะวันจันทร์นะ 17 มกรานะอย่าพลาดไปวันที่ 16 นะครับวันที่ 17 มกราคมเป็นวันจันทร์นะครับบริวารอายุเดชสีดาวเสาร์เป็นสีเห็นไหมดาวเสาร์เป็นเกษตรมีความเข้มแข็ง ฉะนั้นดาวเสาร์เด่นครับเลข7นะดาวเสาร์ถือว่าสวยงามมากนะครับแล้วก็ ดาวพฤหัสครับ เป็นองค์เกณฑ์นะครับปัสสาวะ นะครับทัศะต้ององค์เกณฑ์ชีวะจันทร์ภูมิเมนผ่องแผ้วอีกองค์สุริเยนทรงยศสี่สถานเลิศแล้วยศนั้น ถึงพระยาเห็นไหมดาวพฤหัสก็ถือว่าสวยงาม เพราะดาวพฤหัสได้องค์เกณฑ์เกณฑ์10ของชาวลัคนาราศีพฤษภ และพฤหัสอยู่ในเรือนราหูราหูก็มากุมลัคนากับเกตนี่ 8 กับ 9เขาเรียกว่าราหูเต็มองค์นะราหูเป็นส่วนครึ่งบนเกตเป็นส่วนหางหรือว่าครึ่งหลังครึ่งล่างนั่นเองนะครับเนี่ยเขาต่อตัวบางตำราเขาให้คุณวิเศษว่าเป็นราหูทรงยศก็ว่ากันไปนะครับก็ถือว่าดีแหละนะเรียกว่ามาส่งเสริมกัน พระจันทร์อยู่ภพการเงินสวยอะสินะพระจันทร์นี่ก็ถือว่าสวยด้วยและเป็นวันจันทร์เห็นไหมพระจันทร์อยู่ในเรือนการเงินนะเรียกว่าเป็น2แก่ลัคนาเป็น2เป็น3เป็น5ก็ควรทายจะได้เป็นนายศักดินาสักถึงพันนี่นะครับนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีและดาวจันทร์เนี่ยก็มีอาการซะด้วยเพราะว่าดาวพระจันทร์นั้น กำลังจะย้ายราศีนะย้ายหลัง 16 นาฬิกานั่นแหละนะครับแต่ว่า ก็เขาเรียกว่าดาวมันขยับมีอาการนะเขาเรียกว่าดาวมีอาการก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับถือว่าสวยงามนะครับถือว่าสวยงามดาวประจำตัวของท่านดาวศุกร์เห็นไหมดาวศุกร์เนี่ยก็ไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ดาวเสาร์นะแต่ถามว่าดาวอาทิตย์เนี่ยโอกาสก็ อาจจะน้อยสักหน่อยนะเนื่องจากเป็นวันจันทร์เรียกว่าดาวพระอาทิตย์เป็นกาลกินีนะกาลกินีตามทักษะก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่หรอกแต่ดาวประจำตัวของท่านถือว่าสวยนะครับเป็นมนตรีทางทักษะเนี่ยก็ถือว่ามีโชคมีลาภเราดูจากดวงก่อนว่าดวงมีเกณฑ์มีโชคมีลาภไหมต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภมีครับนะมีแน่นอนดาวพฤหัสเป็นองค์เกณฑ์พระจันทร์อยู่เรือนการเงินนะถือว่าค่อนข้างสวยงามนะครับดาวอังคารเจ้าเรือนวินาศก็ไปมรณะซะแล้วนะก็ถือว่าดีนะดาวเสียเข้าเรือนเสียว่ากันไปนะครับอันนี้ถือว่าโอเคนะครับก็ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับก็สถานการณ์อย่างนี้นะครับก็อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะ ข้าวของเครื่องใช้ก็ราคาขึ้นทุกอย่างนะครับก็เรียกว่าเสี่ยงโชคสนุกสนุกนะครับพอทำเนานะครับก็เรียกว่าอย่าไปทุ่มทุนสร้างอะไรมากนะครับคนมีโชคเนี่ยนิดๆหน่อยๆมันได้โชคลาภมาก็ถือว่าเป็นจังหวะที่โอเคแต่ชาวลัคนาราศีพฤษภดีในเรื่องการงานครับงานการของท่านยังพัฒนาไปได้อีกไกลนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภก็ขอให้โชคดีในวันที่ 17 มกราคมนี้ทุกท่านขอให้โชคดีส่วนเลขที่มาจากดวงดาวก็เนี่ยประมาณนี้นะก็ พระจันทร์เด่นสุดคือเสาร์นะพฤหัสราหูพระจันทร์แล้วก็พระศุกร์ครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ